สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเลขวิ่งบน ประจำงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ อันนี้ก็เป็นคำเตือนนะคะ จากทางช่องของอาจารย์เตือนทุกครั้งก่อนที่จะวางสูตรนะคะ ณเวลานี้แล้วอาจารย์หวังว่า FC ทุกท่านและก็ท่านผู้ชมนั้นได้จับจองลอตเตอรี่นะคะ เป็นของตัวเองเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้อาจารย์มีเวลาว่างนะคะ ก็เลยวางสูตรวิ่งบนนะคะ แบบตัวเดียว ถ้าเผื่อมันเข้าเราจะได้ตามต่องวดหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ทำเอาไว้งวดหน้านะคะท่านผู้ชมลองดูตัวเลขเนาะถ้ามันเข้านะคะ ฟังให้เข้าใจก่อนนะ ถ้ามันเข้าค่อยตามต่อเนาะ นะคะเป็นสูตรเลขวิ่งบนนะคะ ของวันที่ 1 ตุลาคม ถ้าหากเข้าเราจะไปใช้วันที่ 16 ตุลาเลยนะคะ เราจะใช้แสนคูณด้วย 7 บวกด้วยหมื่น บวกหน่วยบนคูณด้วย 3 บวกกับ 10 ล่างนะคะ แล้วก็บวกกับ 10 ครั้งที่ 1 เนาะเดี๋ยวลดลงนิดหนึ่งนะ10 ครั้งที่ 1 คูณด้วย 3 บวกกับหน่วยครั้งที่ 1 คูณด้วย 3 แล้วก็บวกกับร้อยครั้งที่ 2 แล้วก็มาบวกกับหน่วยครั้งที่ 4 และบวก 3 คงที่มีค่าเท่ากับ x นะคะ ทั้งหมดจะมี 9 จุดด้วยกันที่เอามาบวกกันนะคะ ต่อไปสูตรที่ 2 จะใช้10 บนคูณด้วย 2 บวกหน่วยบน บวก 10 ล่าง 10 ครั้งที่ 1 100 ครั้งที่ 2 10 ครั้งที่ 3 หน่วยครั้งที่ 3 100 ครั้งที่ 4 และบวก 9 คงที่มีค่าเท่ากับ x ทั้ง 2 สูตรนี้ใช้ทั้งหมด 9 จุดด้วยกันนะคะ ที่เอามาบวกกัน ทุกครั้งจะมีการบวกเลข 3 นะคะ แล้วก็เลข 9 นี่ค่ะ จะมีทั้งหมด 9 จุดนะที่เรานำมาบวกกันนะคะ อันนี้จะเป็นเลขวิ่งบนนะคะ ถ้าไม่ชนกันก็จะเป็นโต๊ดบนนะคะดูตามเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดที่ 1 นะคะ เดี๋ยวอาจารย์คำนวณให้ดูงวดแรกนะคะ งวดที่ 1 งวดที่ออก 690 ตัวเดียวนี่ก็เดินดีนะคะท่านผู้ชมหลายงวดอยู่นะ 690 งวดนี้เลยเนาะเราก็จะย้อนไป1งวดใช้ที่งวดที่ออก 116 กับ 17 เข้าใจตรงกันนะคะว่าอาจารย์คำนวณสูตรนี้ลงมาให้ชม หวังว่าถ้ามันเข้าคงจะไว้ตามงวดหน้านะคะ วิธีการคำนวณเนาะ 190,000นะคะคูณด้วย7 9 9 7 63นะคะ9 7 63แล้วก็หมื่นเลข8หน่วยบนเลข6 3เป็น18 10ล่างเลข1แล้วก็10ครั้งที่1เลข0คูณ3ได้0หน่วยครั้งที่1นะคะ4 3เป็น12แล้วก็ร้อยครั้งที่2เลข7นะคะแล้วก็หน่วยครั้งที่4เลข4นะคะแล้วบวก3คงที่ นี่ค่ะ ทำการบวกกันเลยเนาะ3กับ8กับ8 8 2 16เป็น9เป็น10หมดไปนะคะหมดแล้ว2กับ7เป็น9บวกกับ4ก็เป็น13 3กับ3ก็เป็นเลข6นะคะได้6นี่ค่ะได้6สูตรที่1ได้6ต่อมาเรามาดูสูตรที่2เลย10บน10บนเลข1นะคะ1คูณ2ได้2หน่วยบนเลข6 10ล่างก็เลข1 10ครั้งที่1เลข0ร้อยครั้งที่2เลข7 10ครั้งที่2เลข6หน่วยครั้งที่3ก็เลข3แล้วก็ร้อยครั้งที่4เลข6อย่าลืมบวก9คงที่ทำแบบนี้ทุกงวดนะคะ สูตรค่อนข้างยาวหน่อยค่ะท่านผู้ชมค่อยๆแกะไปทีละตัวนะค่อยๆแกะไปนะคะ เผื่อคืนนี้ใครว่างก็ลองคำนวณดูเนาะ2กับ6นะเป็น8บวก1เป็น9 9กับ7ก็เป็น16 6กับ6ก็เป็น12 2บวก3เป็น5 5กับ6ก็เป็น11และ1บวก9เป็น10ได้0นะคะนี่จะเป็นแบบนี้ ได้0ผลออกมานะคะออกมาที่690นะคะเลขวิ่งสูตรที่1ก็เข้านะคะเลข6ตัวนี้เนาะแล้วก็สูตรที่2เลข0ก็เข้านะคะก็มาอยู่ตรงนี้เลย6แล้วก็0อาจารย์ถือว่า งวดนี้นะคะเข้าเป็นคู่ทางนะคะ คู่ทางหรือว่าเราเรียกกันภาษาทั่วๆไปก็คือคู่โต๊ดนั่นเองนะคะ แบบนี้เลย ตามนี้เนาะต่อไปงวดที่2นะคะอาจารย์จะไม่คำนวณให้นะคะก็คือแกะสูตรมาให้เรียบร้อยแล้วนะลองบวกมาด้วยกันเลยเนาะ4บวก0บวก0บวก6ก็เป็น10หมดไปนะ4กับ5เป็น9กับ7ก็เป็น16 6กับ3เป็น9นะคะได้เลข9อย่าลืมนะคะตรงนี้3กับ9เป็นตัวคงที่ เราบวกมาได้ที่เลข9นะคะสูตรที่1โอเค ส่วนสูตรที่2 8 0 6นี่ก็เป็น14 4กับ8ก็เป็น12 2กับ7เป็น9 9กับ4เป็น13 3กับ7เป็น10หมดไปเหลือ0กับ9บวกกันก็ได้9นะคะอันนี้เราได้เลขเดียวกันไงคือเลข9นะคะ เลข9นะคะอันนี้ก็เลข9นะคะออกมาที่593นะคะ เพราะฉะนั้นงวดนี้ได้เป็นเลขวิ่งนะคะ2สูตรชนกันที่เลข9แบบนี้นะคะ ต่อไปขยับขึ้นไปเป็นงวดที่3เลย งวดที่3นะคะทำการบวกกัน5 3 9นี้ก็เป็น10 17 7กับ4ก็เป็น11 1บวก7เป็น8เป็น10หมดไปนะคะ3กับ4เป็น7บวก3เป็น10ได้0นะคะ อันนี้ได้เลข0ต่อไปสูตรที่2 8กับ3เป็น11เป็น5 5กับ9เป็น14 4 3เป็น7เป็น6บวกกับ6ก็เป็น13 3กับ7ตัวนี้เป็น10เลยนะแล้ว1กับ9ก็เป็น10ได้0เลยนะคะได้0ลองไปแกะสูตรดูนะฝึกทำนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็0ผลปรากฏออกมาที่504นะคะสูตรที่1ได้0สูตรที่2ได้0ถือเป็นตัวชนนะคะได้วิ่งนะคะได้เลขวิ่ง2สูตรก็เข้าไปนะคะนี่ค่ะต่อมาเนาะขยับขึ้นไปเป็นงวดที่4เลยนะคะทำการบวกกันนะลองไปแกะสูตรตามที่คำสั่งสูตรที่อาจารย์ให้ไปนะคะ5บวก1เป็น6บวก2เป็น7 7กับ3ก็เป็น10พอดีหมดละ6กับ4ก็เป็น10หมดนะคะ6เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ5กับ1เป็น6 6กับ2เป็น8 8กับ3ก็เป็น11นะแล้วก็เอา1 1อาจารย์บวกไงเนี่ย5บวก2เป็น7เป็น8 8แล้วเป็น11 1 1กับ6ก็เป็น7เนาะถูกแล้วเนาะแล้วก็7บวก3เป็น10นะคะเดี๋ยวลองติ๊กดู5กับ1เป็น6 6กับ2เป็น8 8แล้วก็5 7เป็น8เป็น11นะคะ1บวก6เป็น7 7กับ4ก็เป็น11 11แล้วก็เอา1บวก6เป็น7 7บวก3เป็น10ถูกต้องเนาะโอเคต้องติ๊กทิ้งไปนะบวกกันได้0นะคะต่อไปสูตรที่2เนี่ย0 4 3นี่เป็น7บวก2เป็น9แล้วก็เป็น10หมดไปแล้ว7กับ4เป็น11แล้ว1กับ9ก็เป็น10นะได้0 2สูตรนี้ก็ได้0ทั้งคู่เลยนะคะได้0 0กับ0นะคะท่านผู้ชมออกมาที่503 0นี่ก็เข้าไปหลัก10 0นี่ก็เข้านะคะก็ได้เป็นแนวทางของเลขวิ่งนะคะตามหัวข้อที่อาจารย์เขียนไว้เลขวิ่งนะคะถ้าไม่ชนก็เป็นตัวคู่โต๊ดไปเนาะต่อไปงวดที่5นะคะทำการบวกกันนะ8กับ3เป็น11นะบวกกับ9เป็น10หมดไปแล้ว8กับ9เป็น17 7กับ7ก็เป็น14 4กับ9ก็เป็น13 3บวก7เป็น10หมดแล้วเหลือเลข3ตัวนี้ยกมานะคะ3ตัวคงที่นี่นะคะกับ9เนาะสูตรแรกได้เลข3นะคะท่านผู้ชมลองบวกสูตรที่2ดู3กับ8กับ8 0 3 8ก็เป็น11 1กับ9เป็น10หมดไป3กับ7เป็น10หมดไป8กับ4เป็น8กับ6เป็น14 4กับ3 4กับ9เป็น13โอเค หัวสมองไวกว่าปากนะคะพูดไม่ทันปากเลยเนาะหัวสมองมันคิดไปก่อนเลยนะคะออกมาที่336นะคะ พอดีมันออก336ได้เลข3 2ตัวจะเอาเป็นคู่หน้าหรือว่าเลขวิ่งก็ได้นะคะ จะเอาเป็นเลขคู่หน้าหรือว่าวิ่งก็ได้นะคะท่านผู้ชมได้2วิธีเลยเพราะมันออกมาตัวเบิ้ลด้วยนะคะก็เข้า2ตัวเลยนะ โอเค อันนี้เราก็ตามต่องวดที่6งวดที่6เนาะ1กับ6เป็น7 1กับ6เป็น7หมดนะ7แล้วนะ2อันนี้หมดไป7กับ7กับ3ตัวนี้เลยเนาะเป็น10หมดไปนะ9ตัวนี้กับ8ก็เป็น17 7กับ3ก็เป็น10ได้0สูตรแรกได้0นะคะท่านผู้ชมลองบวกดู อันที่2 6กับ6เป็น12 2กับ2เป็น4บวก3เป็น7เป็น8เป็น9 9กับ9เป็น18 8กับ6ก็เป็น14โอ้ได้เลข4นะคะ ออกมา0 4 1ได้0กับ4งวดนี้ไม่ชนกันนะคะท่านผู้ชมสูตรที่1ก็เข้าเลข0สูตรที่2ก็เลข4นะมาเป็นคู่หน้านะคะคู่หน้า ขยับขึ้นไปเป็นงวดที่7นะเผื่อจะทันสำหรับงวดนี้ก็ได้นะสำหรับสายวิ่งนะสายวิ่งสายหานะคะท่านผู้ชม8 6 7แล้ว8 0 3เป็นเท่าไหร่เนี่ย11 1กับ4เป็น5เป็น9 9กับ5ก็เป็น14 4กับ3ก็เป็น7นะตัวแรกได้เลข7ออก8 6 7เนี่ยเข้าเลข7นะคะ นี่ค่ะเข้าตัวข้างด้านหลังนี่ต่อไปสูตรที่2 8กับ1เป็น9กับ4ก็เป็น13เป็น8กับ2นี่ก็เป็น10นะอันนี้หมดไปแล้วนะเหลือ7กับ9ก็เป็น16โอเค สูตรที่2ได้เลข6นะคะ ก็ตรงนี้เลยได้คู่ท้ายนะคะท่านผู้ชม6นี้ก็ เข้าไปนะ2สูตรนะคะเข้าทั้ง2สูตรเลยตามนี้เลยเนาะ อันนี้อาจารย์จะไปขึ้นหน้าใหม่นะคะท่านผู้ชมขึ้นหน้าใหม่อย่าลืมนะคะตรงนี้อาจารย์เขียนตกไปนิดนึงแต่หน้าใหม่จะเขียนไว้ถูกต้องก็คือหน่วยครั้งที่1คูณด้วย3แล้วก็มาบวกกับร้อยครั้งที่2ก่อนนะ แล้วก็ถ้ามาบวกหน่วยครั้งที่4มันจะได้ทั้งหมด9จุดเท่ากันนะคะ โอเคตามนี้เลย อันนี้เรามาดูอันนี้นะคะ อันนี้อาจารย์เขียนให้เสร็จเรียบร้อยนะเรียงเรียบร้อยเลยนะคะเมื่อสักครู่เขียนตกไปหน่อยหนึ่งนะคะก็ เพิ่มเติมให้เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้มีการบวก3ก็บวก9ทั้งหมดจะมี9จุดนะคะที่เราเอามาบวกกัน เริ่มเลยนะเป็นงวดที่8นะคะ งวดที่8บวกเลยนะ0 9 1นะก็เป็น10หมดไป2กับ9ก็เป็น11 1กับ2เป็น3 3มาบวกกับ3ตัวนี้เลยเป็น6เลยนะคะได้6เพราะ2กับ8มันเป็น10มันหมดไปนะ มันเต็มแล้วอันไหนเต็มแล้วก็ข้ามไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปงวดที่ สูตรที่2 2 7เป็น9กับ2ก็เป็น11 1กับ3เป็น4 4กับ2เป็น6เป็น7 7 3เป็น21 1กับ9เป็น10ได้0นะคะได้เลข0เลข0เนาะอย่าลืมนะคะมี9คงที่ แล้วก็บวกมาได้ที่เลข0โอเคเนาะ ออกมาที่606นะคะ6ตัวนี้ก็เข้าไปนะแล้วก็0ตัวนี้ก็เข้า2สูตรนะคะเข้าจะเอา6ไว้ร้อยหรือเอาไว้นี่ก็ได้นะคะอาจารย์ให้เป็นคู่ท้ายก็แล้วกันเนาะให้เป็นคู่ท้ายได้ตังค์นะคะคู่ท้ายแบบนี้เลย โอเค ตามนี้ อันนี้8งวดนะมาดูงวดที่แล้วนะคะก็คืองวดที่9นะ ทำการบวกเลยนะคะ7กับ9เป็น16 6กับ8เป็น14 4ข้ามมาตัวนี้เลย4กับ9เป็น13ข้ามมานี้เลย3กับ3เป็น6โอเค ไอตัวข้ามๆก็คือตัวเต็มนะมันตันแล้วนะคะ มันตันมันมีค่าเท่ากับ0แล้วก็ไม่ต้องไปบวกนะคะ ได้6นะตัวแรกออกมาที่662อาจารย์เอาเป็น6ตัวนี้แล้วกันเลขหลัก10แล้วกันนะคะเลข6ต่อไป0กับ6ได้6กับ9เป็น15 5กับ7เป็น12 2 4 6บวก4เป็น10หมดไปแล้วนะคะเหลือ3กับ9ก็เป็น12ได้เลข2นี่ค่ะ ก็จะได้คู่62แบบนี้เลย นี่ค่ะอันนี้ งวดนี้ถือเป็น คู่ท้ายแล้วกันเนาะ งวดนี้ก็คู่ท้ายงวดนี้ก็คู่ท้ายอะค่ะเรามาแกะของงวดที่เราจะใช้นะคะก็เป็นงวดที่10นะคะเลขวิ่งตัวเดียว10งวดรวดเลยนะคะท่านผู้ชมมีทั้งหมด2สูตรด้วยกันอาจารย์วางไว้คู่กันเลยนะคะ มีบวก3กับบวก9นะทั้งหมดจะมีทั้งหมด9จุดนะคะ เอาเช็คก่อนเลยสูตรแรกนะคะสูตรที่1 6 0 0 7 6นะคูณกับ7นะ42ได้เลข2 10,000หน่วยบน2 3 6 10ล่าง3 10ครั้งที่1 3 3 9หน่วยครั้งที่1 0ยกมาเลยคูณกับ3ก็ได้0 10บวก อะไรหน่วยครั้งที่1แล้วก็คูณกับ3แล้วก็ร้อยครั้งที่2เลข9นะแล้วก็หน่วยครั้งที่4เลข8ทำการบวกกัน206 206นี่เป็น8 8กับ3 8แล้วเป็น11 1บวก9เป็น10หมดไป9กับ8เป็น17 7บวก3นะคะท่านผู้ชมได้10สูตรที่1ได้10สาธุขอให้เข้าเนาะ ขอให้เดินนะเลข0นะคะ มาดูสูตรที่2ทำเหมือนเดิม10บน6นะคะ6 2เป็น12หน่วยบนก็เลข2 10ล่างเลข3 10ครั้งที่1ก็เลข3ร้อยครั้งที่2เลข9 10ครั้งที่2ก็เลข0หน่วยครั้งที่ 10ครั้งที่2หน่วยครั้งที่3เลข8นะแล้วก็ร้อยครั้งที่4เลข4แล้วอย่าลืมบวก9คงที่ทำการบวกกัน2กับ2เป็น4บวก3เป็น7บวก4เป็น7บวก3เป็น10หมดไปแล้วนะคะทีนี้เอา9กับ7เนี่ย9กับ8บวกกันเป็น17โอเคนะ เป็น17แล้วนะ7กับ4ก็เป็น11 1กับ9บวกกันเป็น10นะได้0ได้เป็นตัวชนนะคะ ได้เป็นตัวชน2สูตรเลยเนาะ โอ้ถ้าได้คนละตัวก็ดีนะคะท่านผู้ชมอันนี้มันได้เป็นตัวชนก็ทำไปตามแนวทางของสูตรรอผลนะ วันที่ยังไม่ได้เขียนวันที่เลยเนาะ รอผลวันที่1ตุลาคมนะคะ67จากช่องนะคะท่านผู้ชม Me De Channel นะอาจารย์คำนวณมาให้แล้วได้เลข0นะคะ FC ก็ลองไปคำนวณเองก็ได้นะคะ เดี๋ยวแคปหน้าจอหน้านี้แล้วกันตัวสูตรก็เขียนไว้ให้แบบถูกต้องนะคะเฉพาะหน้านี้หน้าที่แล้วอาจารย์เขียนตกไปตัวหนึ่งเนาะโอเคนะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยวิ่ง0นะคะ จะลดหน้าจอให้ มาวิเคราะห์กันเนาะถ้าเลข0มาจริงสำหรับงวดนี้ใช่ไหม เราจะไปจับกับสูตรอะไรล่ะถึงจะดีที่สุดถ้าเป็นคู่โต๊ดใช่ไหมคะ เนี่ยศูนย์อาจารย์จับคู่โต๊ดไว้ให้เนาะไม่ทราบว่าคู่โต๊ดที่อาจารย์หมายมั่นปั้นมือให้ FC ไปตั้งแต่ก่อน วันสองวันมาที่ผ่านมานี่เนาะก็คือสูตรนี้นะคะท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งนะ สูตรตรงนี้นะคะที่เป็นคู่โต๊ดนะท่านผู้ชมนี่ค่ะตรงนี้แหละ ระยะยาวเลย ดูตามนี้เลยทุกรอบเลยทุกงวดเลย มันเข้าหมดเลยนะคะท่านผู้ชมถ้าคู่โต๊ดที่จับด้วยศูนย์มันเข้านะมันอาจจะมาแต่คู่ของตัวคู่อื่นก็ได้ แต่ถ้าศูนย์มาอาจารย์ก็จับให้เนาะตามนี้เลยเป็นโต๊ดนะ มาได้ทุกหลักนะคะก็จะมี ตัวแรกเลย0 0 0มันจะมี5ชุดนะคะจาก30ชุด จากทั้งหมดนะจะมี30ชุด30ชุด คงที่นะ อันนี้วางไว้แบบคงที่เลยแล้วก็เข้าทุกงวดเลยนะคะ ใครเป็นนักเสี่ยงโชคอาจารย์แนะนำให้เทคสูตรนี้เอาไว้นะครอบครองเลยนะคะ00นะคะ แล้วก็02ตัวต่อไป00 02ต่อมาก็เป็น04เว้นหน่อยแล้วกันนะ04แล้วก็06แล้วตัวต่อไปเนาะ เขียนไว้อย่างนี้แล้วกัน08นี่แหละค่ะท่านผู้ชม ตรงนี้เลย จะใครชอบคู่โต๊ดคู่ไหนนะคะหาอีกตัวหนึ่งที่ไม่อยู่ในตัวนี้มาใส่อยู่ในตัวนี้ก็ได้แล้วแต่เนาะ อ้าว อุ๊ยอาจารย์เอาเอกนี้หายไปไหนเนี่ย หาไม่เจอเลย เอานี้แล้วกัน จาก30ชุดนะ อาจารย์คัดเลือกมาให้นะคะจะมา คู่โต๊ดคู่ไหนนะคะอันนี้คือคู่โต๊ดนะเดี๋ยวจับคู่ท้ายให้นะคะ อันนี้แนวทางของโต๊ด นี่ค่ะมันก็จะมีทั้งหมด 00 02 08 04แล้วก็06นะคะอันนี้ทำไว้ดูงวดหน้านะ FC ถ้าเป็นคู่ท้าย อันนี้จะเป็นโต๊ดนะ โต๊ดเลย ถ้าเป็นคู่ท้าย ถ้า0มา0ก็ อาจารย์คิดว่าแต้มหน้าเข้านะคะท่านผู้ชมแต้มหน้าเข้าแล้วก็ไปจับกับ05แต้ม5ไม่มีนะ06แล้วก็07นะคะท่านผู้ชมอันนี้คือคู่ท้าย เห็นไหมก็จะเจอคู่ จากที่คัดลอกมานะคะตรงนี้มันก็จะชนกันนะ0ตัวนี้ คู่ท้ายที่อาจารย์จัดให้เป็นสำหรับงวดนี้ ก็คือ06แล้วก็07นะไปจับกับสูตรเยี่ยมนะคะเยี่ยมก็มี5 6 7 8แล้ว08กับ มันอยู่คนละบรรทัดกันมันอยู่บรรทัดเดียวกัน08ไม่เอา05แต้มไม่ได้นะคะ ก็จะได้แค่06แล้วก็07นะคะ อันนี้ก็คือแนวทางของคู่โต๊ดถ้า06เนี่ยคู่โต๊ดมีนะคะ หรือว่ามันจะออกเป็น ในนี้อาจจะออก2ตัวก็ได้อาจจะเป็น006 007ตรงนี้หรือว่า0หรือว่า206 207หรือ806 807หรือว่า406 407คู่นี้ก็ได้นะคะ04หรือว่า08นี่ค่ะนะ แล้วจับก็เป็น8 0 6 8 0 7แบบนี้นะคะหรือว่า406 407นี่นะคะท่านผู้ชมมันจะวกๆวนๆเวียนๆอยู่ประมาณนี้ อาจารย์วางสรุปให้ไปในโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือ3ตัวก็ไม่ทราบว่ามันจะเข้าหรือไม่เพราะมันก็ยากพอสมควรนะถ้าดวงไม่ถึงเลขก็จะเพี้ยนไปนะคะท่านผู้ชมบางทีมันอาจจะไม่ออกมาตามตัวเลขที่เราต้องการแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ก็806 807หรือว่า406 407อะไรก็ว่ากันไปนะคะเอาเฉพาะตัวเลขที่มันได้แต้มนะคะ06แต้ม6นะ แต้ม6อันนี้แต้มได้นะคะ07แต้ม7แต้มได้นะคะแล้ววิ่ง0นะคะท่านผู้ชมตามที่เราคำนวณมาได้นี่เลยเนาะ อาจารย์ทำมาฝากให้นะจะรีบลงหน่อยค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวว่าเผื่อจะทันงวดนี้ด้วยถ้าไม่ทันก็เอาไว้ดูงวดหน้าลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ